ครับ สวัสดีครับ วันนี้ BB farm ของเรานะครับ ถามกันมาเยอะนะครับ เรื่องประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ที่ถามกันเข้ามา ก็ อยากจะมาพูดคุยนะครับกับ มาตรา สี่สิบ ของประกันสังคมนะครับ เป็นประโยชน์ กับพี่น้องแรงงานนอกระบบอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับก็อยากจะมาพูดคุยนะครับ มีปัญหาก็สอบถามมาได้นะครับ มาตรา สี่สิบ เนี่ย มาตรา สี่สิบ นะครับ ใช้กับ พี่น้องที่เป็น แรงงานนอกระบบ แรงงานนอกระบบมีอะไรบ้างครับ หนึ่ง เกษตรกรทั่วไป สอง พ่อค้าแม่ค้าที่ไม่ได้เป็นลูกจ้างนะครับ ทำของตัวเอง แล้วก็ ประชาชนทั่วไปนะไม่ได้ที่ที่ไม่ได้ทำงานบริษัท หรือว่า ไม่ได้ทำงาน ที่ไหนนะครับ ไม่มีนายจ้างนะครับ นั่นคือแรงงานนอกระบบ แม้แต่ คนที่ว่างงานนะครับ ก็เป็นแรงงานนอกระบบเช่นเดียวกัน ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องนะครับ ชาว หนองคายหรือว่าทั่วประเทศก็ว่าได้นะครับ มันเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าประกันสังคม มาตรา สี่สิบ เป็นระบบที่เข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาเป็นหลักประกันสุขภาพนะครับ แล้วผู้ที่จะประกันตนได้นะครับ ต้องมีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปี ขึ้นไปนะครับ สิบห้า ปีขึ้นไป แล้วก็ไม่เกิน หกสิบห้า ปี นะครับ ตอนนี้ ประกันสังคมเรานะครับ ก็ ขยายอายุขึ้นไป หกสิบห้า ปี นะครับ การสมัครนะครับ แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ไปที่ประกันสังคม หรือนะครับ จะมาหาที่ตัวผมก็ได้นะครับ พร้อมที่จะสมัครให้ได้เลยนะครับ หรือจะสมัครด้วยตนเองนะครับ ทาง เว็บไซต์ของประกันสังคม ก็ได้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ อยากสมัครประกันสังคม ก็ติดต่อมาได้นะครับ ทักทายหรือว่า ส่งข้อความมาทาง ทางไลน์หรือว่าทาง เฟซบุ๊ก ของเรานะครับ เราก็พร้อมที่จะตอบคำถามเรื่องนี้ มาตรา สี่สิบ ของประกันสังคมดีอย่างไรนะครับ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้ทราบกันทั่วหน้า มาตรา สี่สิบ เนี่ย สมมุติว่านะครับเราส่งไป เดือนละเจ็ดสิบบาท หนึ่งร้อยบาททางเลือกที่สามก็สามร้อยบาท นะครับหลักประกันขั้นแรกเลยนะครับ ถ้าท่านเข้ารักษาตัวนอนโรงพยาบาลนะครับนอนโรงพยาบาล ท่านก็จะมีสิทธิ์ รับ ค่าเสียเวลาหรือว่าค่านอนโรงโรงพยาบาลนั้น วันละสามร้อยบาท แต่ถ้าคุณหมอนะครับสั่ง ให้พักฟื้นที่บ้านอีกนะครับ สามวันขึ้นไปนะครับก็จะได้อีกวันละสองร้อยบาท นะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์กับพี่น้อง ชาวแรงงานนอกระบบเป็นอย่างมากนะครับ วันนี้ บี บี Farm ของเรานะครับเอาหลักประกันสังคมมาให้พี่น้องประชาสัมพันธ์ได้รับทราบ ถ้าใครสนใจ นะครับอยากจะทำประกันสังคมมาตรา สี่สิบ สำหรับคนที่ยังไม่มีหลักประกันสุขภาพนะครับ ก็ทำมาตรา สี่สิบ ได้ สำหรับคนที่ทำมาตรา สามสิบสาม หรือว่า สามสิบเก้า นั้นไม่มีสิทธิ์นะครับเพราะว่า ก็เป็นหลักประกันสังคมเหมือนกันอันนี้ สี่สิบ นี้ให้สำหรับคนที่ เป็นแรงงานนอกระบบเป็นแรงงานนอกระบบ แล้วก็ สำหรับคนที่ หกสิบห้า ปี มีสอบถามมาว่าเอ๊ะ ข้าราชการเกษียณนะครับว่างงานแล้วนะครับไม่มีงานทำเกษียณ หกสิบ ปี อยากจะทำประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ได้ไหมได้นะครับ แต่อย่าเกิน หกสิบห้า ปีนะครับแต่อย่าเกิน หกสิบห้า ปีเพราะว่าก็จะผิดระเบียบนะครับ มาตรา สี่สิบ นะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ เป็นเกษตรกรเป็นคนที่เข้าโรงพยาบาลบ่อยๆ นะครับ เวลาเข้าโรงพยาบาลนอนสามวันสี่วันห้าวัน เจ็ดวันหรือว่าเป็นอาทิตย์อย่างนี้ ก็สมควรที่จะสมัครเอาไว้นะครับสมัครง่ายนิดเดียวนะครับติดต่อมาทางผมก็ได้นะครับติดต่อมาทางผม ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หก แปด สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หกนะครับ ศูนย์ เก้า หก แปด สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หกนะครับ ก็ติดต่อมาที่ บี บี Farm นะครับ หรือว่าผมเองก็ สุรศิษฐ์ หวันศรีนะครับที่เป็นเครือข่ายประกันสังคมนะครับ เป็นอาสาสมัครแรงงานจังหวัดหนองคายนะครับเป็นประธานชมรม อาสาสมัครแรงงานหนองคายพร้อมที่จะ รับใช้พี่น้องชาวประกันสังคม นะครับแล้วก็พี่น้องที่เป็น แรงงานนอกระบบต้องการมีหลักประกันสุขภาพ นะครับก็สมควรที่จะสมัครเอาไว้นะครับถ้านอนโรงพยาบาลนะครับก็จะมีค่าชดเชย ให้วันละสามร้อยบาท ถ้าหมอสั่งพักอีกนะครับกลับมาพักฟื้นอีกสามวันขึ้นไปก็จะได้อีกวันละสองร้อยบาท อันนี้ เบื้องต้นนะครับส่งง่ายๆนะครับเดือนหนึ่งก็ส่งเจ็ดสิบบาทก็ได้ทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่สองก็หนึ่งร้อยบาททางเลือกที่สามก็สามร้อยบาท ตรงนี้ก็สิทธิพิเศษนะครับ ทีนี้อันนี้คือผมอยากจะให้เห็นว่าเวลานอนโรงพยาบาลเวลา พักฟื้นนะครับเราได้อย่างไร ส่วนกรณี ทุพพลภาพ ตายเสียชีวิต เราจะชดเชยอย่างไรนั้นนะครับคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะครับคลิปหน้าผมจะเอาเรื่อง การเสียชีวิตนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่ ทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ ทุพพลภาพจะได้เท่าไหร่คลิปหน้าเราจะมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคลิปนี้นะครับฝากเอาไว้นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่มีหลักประกันสุขภาพนะครับประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ช่วยท่านได้ครับ ช่วยท่านได้ กรณีเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับนอน บางคนเป็นคุณตาคุณยายนะครับอายุไม่เกินหกสิบห้าปีรีบมาสมัครนะครับ เป็นเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เสียเวลาไปนอนโรงพยาบาล สี่ห้า วันนะครับเราก็ ห้าวันก็สาม ห้าสิบห้า พันห้านะครับดีกว่าเราไปนอนโรงพยาบาลฟรีๆนะครับสำหรับเรื่อง สิทธิประโยชน์ในการรักษาตัวนะครับบัตรทองเราก็ใช้ปกติ นะครับเพียงแต่เรามีหลักกันตรงนี้นะครับ เราจะ มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อให้สุขภาพของเราดีขึ้นแล้วก็มี ผู้มาดูแลชดเชยค่าเสียเวลาของเรานะครับ การส่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับทางเลือกที่หนึ่งก็เจ็ดสิบบาท ทางเลือกที่สอง หนึ่งร้อยบาททางเลือกที่สาม สามร้อยบาท จากส่งตรงนี้นะครับเราจะมีเงินออมด้วยนะครับสำหรับมาตรา สี่สิบ เราจะมีเงินออมด้วยเจ็ดสิบบาท เราก็จะออม นะครับ สามสิบห้าบาทนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยบาทก็ออมห้าสิบบาท แล้วก็สามร้อยบาทออมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมที่จะมีดอกเบี้ยในวันที่เรา เรียกเงินคืนตอนชราภาพนะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้สำหรับคลิปนี้ นะครับเรื่องหลักประกันสุขภาพมาตรา สี่สิบ สมควรได้รับรู้นะครับเพราะว่าหลายท่านถามเอามานะครับเพราะบางคนก็มายื่นเงิน ชดเชยนะครับเดี๋ยวงวดหน้านะครับจะเอา ตัวอย่างเคสตัวอย่างของ สิทธิประโยชน์ที่เราได้รับนะครับนอนโรงพยาบาลอะไรมาให้ดูนะครับสำหรับท่านที่มาส่งนะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ครับสำหรับประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะครับจะสมัครด้วยตัวเอง ยื่นความประสงค์มาทางผมนะครับ ก็ได้หรือว่า จะไปที่ไปประกันสังคมตามจังหวัดต่างๆได้เลยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับทุกท่าน ที่ยังไม่มีหลักประกันสุขภาพมาตรา สี่สิบ ของประกันสังคมเราช่วยได้ครับ เพื่อสุขภาพแล้วก็เพื่อ อนาคตของเราเองนะครับฝากไว้ สิบห้า ปีถึง หกสิบห้า ปี มาตรา สี่สิบ แรงงานนอกระบบสวัสดีครับ